อทินนาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
กูเห็นไหมบอกแล้วว่าอายเด็ก
สุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เพื่อนเนี่ยนั่งลุ้นอยู่ข้างๆเนี่ยเพื่อนเนี่ยเด็กมานั่งลุ้นอยู่เนี่ย
มุสาแล้วก็มุสาแล้วก็อะไรว่าห้ามเล่นเมีย
มันเลยไปแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เขินจ้ะมึงไม่รู้
อาจารย์เวลาอยู่คนเดียวรู้ค่ะ แต่เวลานี้มันตื่นเต้น
<laughs> อ๋อ
อาจารย์จะตอบค่ะ
<laughs>
ไม่เก่ง
อ่ะ ใครมีคำถาม อ่ะถามไปเลยก็ได้กูอายแขกที่หน้าแล้วเกิน กูไม่สัมภาษณ์ใครแล้วเดี๋ยวพลาดอีก
อาจารย์คิดถูกเลย
<laughs> นี่คือเหตุผลว่า กูไม่พูดว่ามาอยู่กับกูได้อะไร <laughs> เข้าใจแล้วยังว่าทำไมกูไม่พูด อ่ะใครมีคำถามอะไรบ้าง มีไหมเธออยากถามอะไร มีไหม
คันปากอยากพูดเหมือนข้าวเหนียวเหมือนกันแหละว่าเรื่องผัวแต่ว่าเพิ่งจะปลดบล็อกไปเมื่อวันก่อนก็เลยเดี๋ยวเขารู้
ปลดบล็อกใคร
ปลดบล็อก
เอาไปบล็อกเขาไว้เหรอ อ้าวทำไมกลัวอะไรล่ะ
ฮะ
กลัวอะไร
ก็วันก่อนเขาบอกไปก็ไม่ทำหาอะไรเลยไปถ่ายรูปกันแล้วก็กลับ จิตก็หยิบโทรศัพท์มามึงรู้ดีมึงปากดีใช่ไหมกูบล็อก
อ้าวแล้วรู้เหรอว่าเขาใช้ user อะไร อ๋อ
นี่เขาแบบทำไมมันเข้าไม่ได้ทำไมมันไม่เห็น
<laughs>
แฟนตัวเองเหรอ จิตก็บอกว่าก็ไม่รู้ไปกดอะไร นานแล้วเป็นเดือนละอะไรเงี้ย
เออ
วันก่อนอารมณ์ดี จิตก็เลยปลดบล็อกซะหน่อย
แล้ววันนี้แสดงว่าเขาดูอยู่
น่าจะดู
อืม
แต่ถ้าปากดีนะจิตบล็อกหมดแล้วเฟซบุ๊กเขาก็บอกว่าทำไมเนี่ยเวลาจะแท็กอะไรมันไม่เจอไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอาแล้วเขาจะแท็กอะไรอ่ะ
เรื่องงานเรื่องอะไรพวกเนี้ย
แท็กให้เรารู้เหรอ
แท็กเพราะว่ามันมีผู้ปกครองอยู่ในเป็นของสิทธิ์ด้วยไงในเฟซบุ๊กอะไร
อ๋อแท็กให้ผู้ปกครองทางฝั่งเรารับรู
เวลาจะแข่งบอ้ลเวลาจะ
อ๋อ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 
แต่ว่าเวลามันครบแบบนี้บอกว่ายินดีด้วยคุณเป็นเพื่อนกันมา1 ปีผู้ปกครองก็จะถามว่าเอ้าทำไมเพิ่งเป็นเพื่อนอ่ะกูบล็อกมันไหล
<laughs>
มาปากดีไม่ได้สิบล็อก
เออ
แบบไม่ดีสิ
ใครมีคำถามอะไร มีไหม นี่ทางนี้อ้น
สวัสดีค่ะอาจารย์ ศิษย์ก็ มาประจำแล้วช่วงนี้ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่า เหมือนตัวเองไม่ได้ปฏิบัติธรรมค่ะอาจารย์แบบมันวุ่นวายกับงานแล้วทีนี้ มันติดอยู่ว่า บางที ไปฟังอะไรเหมือนรำคาญไปหมดเลยค่ะอาจารย์ แม้แต่บางทีคนพูดเรื่องธรรมะ ที่แบบพูดแล้วอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับเขานะคะเกี่ยวกับศิษย์เองเพราะว่าศิษย์ วางใจไม่ค่อยได้
อืม
ช่วงหนึ่งช่วงที่มันวุ่นวายกับทำงานหรือวุ่นวายกับเจ้านายหรือวุ่นวายกับ คนงานอีกเราอยู่ระหว่างกลางมันวุ่นวาย
อืม
แล้วอยู่ในวงการที่แบบว่า มันพูดอะไรอะแบบคล้ายๆนินทากันอะเจ้านายกับเจ้านายนินทาลูกน้องลูกน้องนินทาเจ้านายอะไรวุ่นวายไปหมดศิษย์ก็เลยเหมือนว่าตัวเองอะ อยู่ในภวังค์ที่แบบว่า รำคาญคนไปหมดเลยอะค่ะอาจารย์แล้วก็เลยตอนนี้เหมือน เพิ่งมา จะเข้ามาหาอาจารย์นี่เวลามาหาอาจารย์ทีไรมันก็จะ เบาบางใช่ไหมคะ พอช่วงที่ไม่ได้มานี่หนักมาก เหมือนยังไงอะปล่อยวางไม่ค่อยได้อะอาจารย์วุ่นฟุ้งซ่านอยู่ในสมองแต่ก็ไม่พูดกับใครแต่อยากอยู่คนเดียวมากเลย ก็เลยออกจากงานแล้วตอนนี้ เหมือนว่าจะมาทำของตัวเองแล้วจะอยู่คนเดียวค่ะอาจารย์แบบว่าอยากอยู่คนเดียวมากเลยตอนนี้แบบเหมือนใครพูดอะไรก็ เหมือนรำคาญไปหมดเลยอาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรอาจารย์คิดว่าจะปล่อยวางยังไงสิจะปล่อยวางยังไงได้
แสดงว่าการปฏิบัติของเรามันย่อหย่อนลง มันย่อหย่อนลงมันน้อยลงคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันน้อยลงอ่ะไอตัวเก่ามันก็จะแทรก เราจำไว้อนุสัยเนี่ย พอเวลา ที่เราเอาตัวอุปนิสัยไปทับมัน มันเหมือนหินทับหญ้า ช่วงที่ทับมันก็จะไม่มีอะไรงอกไม่มีอะไรแตก พอเวลาช่วงที่เราออกมันก็จะค่อยๆงอกค่อยๆแตก เราจำไว้ลักษณะของหญ้าเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าตัดก็ยิ่งแตก ถ้าทับไว้ก็จะขึ้นเป็นหญ้าอ่อนเวลาขึ้นเป็นหญ้าอ่อนจะยาวกว่าหญ้าเก่า มันจะโตเร็วเพราะมันหญ้าอ่อน
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคยทำอกุศลดับหยุดทำอกุศลเกิดอีรอบที่เกิดใหม่จะหนักกว่าเดิม เพราะว่าอะไรมันกดไว้อะไรที่โดนกดไว้เวลามันถูกปล่อยออกมามันจะรุนแรงกว่าเดิม ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามภาวนาตลอดเวลาเพื่อให้กุศลอกุศลมันดับ แล้วเราไปเอาอกุศลเอากุศลออกไป กูอกุศลมันก็จะมาทดแทน พอเวลามันทดแทนมันจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วมันไปบวกกับความเคยชินเดิม <coughs> สมัยที่เราเคยเป็นคนเดิมอะตัวตนเดิมที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นไว้พอเวลาเราหายไปช่วงหนึ่ง มันเก็บกด พอเวลามันถูกปลดปล่อยออกมาทีนี้มันก็ระเบิดพร้อมกันหมดเลย ของเก่าด้วยของใหม่ด้วยมันดึงเอามาหมดเลย เอามันดึงเอาอนุสัยความเคยชินมาส่งผลกับปัจจุบันขณะเพราะมันรู้แล้วว่าเฮ้ย มันจำได้ว่ามันมีมรรควิธีที่เป็นฝ่ายกุศลที่ทำให้อีเนี่ยหลุดออกจากกูไปช่วงหนึ่ง มารคิดเฮ้ยมันหลุดออกจากกูไปช่วงหนึ่งได้ด้วยวิธีนี้ แสดงว่าครั้งต่อไปมันจะให้ยาแรงกว่าเราเพื่อไม่ให้เราเนี่ยเจริญกุศลตัวนี้ได้สำเร็จ อันนี้เป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของอนุสัยที่มันนอนเนื่อง พอเวลามันมาครั้งต่อไปทีนี้วิบากเก่าหรืออนุสัยความเคยชินเก่าของเรามันจะวิ่งมากลับมากขึ้นกว่าเดิมเพราะมันรับรู้แล้วว่ากุศลเราเจริญเวลาเจริญมันดับอกุศลได้ มันเรียนรู้แล้ว มันเรียนรู้ เหมือนมันเป็นสัญชาตญาณหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นภาวะผูกพันกัน เหมือนลักษณะของการดื้อยา เวลาเรารักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ในการใช้ชีวิตของเราช่วงแรกเวลากินยา สมมุติกินยาฆ่าเชื้อ กินไม่หมดโดส ไม่หมดครั้งแรกรักษาหาย ครั้งต่อไปรักษาหายครั้งที่สามเริ่มหายากขึ้นเพราะว่ากินไม่เคยหมดเลย กินกินเลิกเลิกกินกินเลิกเลิกสุดท้ายแล้วเวลากลับมากินทีนี้เริ่มกินไปเรื่อยเริ่มเลิกไปเรื่อยกลับมารักษาอีกทีหนึ่ง เริ่มหายไหม เริ่มไม่หายแล้วเริ่มดื้อยา มาเริ่มรู้แล้วครั้งนี้รู้แล้วว่ายาชนิดนี้ใช้ไม่ได้วิธีการทำยังไง ใช้ยาแรงขึ้น เพื่ออะไรระงับโรคนี้ทีนี้ถ้ายาแรงขึ้นกว่าเดิมแล้ว ครั้งนี้ยังกินกินเลิกเลิกอีกครั้งต่อไปต้องกินยาแรงขึ้นไหม นั่นหมายความว่าเวลาทุกครั้งที่เราช่วงแรกเวลาปฏิบัติทำไมมันดูสบายกว่า แต่เวลากลับมาปฏิบัติอีกทีนึงภาวนาก็ไม่สงบความหงุดหงิดก็กดไม่ได้ มันรู้สึกมันยากไปหมดในการภาวนา ทีนี้ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้มันจะดื้อยาขึ้นเรื่อยๆปฏิบัติเลิกปฏิบัติเลิกปฏิบัติเลิกสุดท้ายแล้ววันหนึ่งข้างหน้าจะไม่มียาอะไรแล้วครับยับยั้งตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเมื่อปฏิบัติแล้ว อย่าไปเร่งรีบอะไรจนมากเกินไป ช่วงแรกโอ้โหมาใหม่ๆเดินจงกรมนั่งสมาธิฟัดหัวฟัดหัวเหวี่ยงจริงจังมาก เพราะว่าทำตามกระแสช่วงนั้นมันอินไง สักพักหนึ่งเริ่มค่อยๆดาวลงดาวลงดาวลงไปตามกระแสกระแสหมดเราก็หมดไปด้วย กระแสหมายถึงเราไม่ค่อยมีเวลามากระตุ้นเตือนตัวเองอะ ไม่มีเวลามานั่งฟังธรรม ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเริ่มไปขวนขวายกิจการงานอื่นเริ่มไม่พิจารณาใคร่ครวญธรรมะตัวเองก็ไหลไปตามกระแสโลก อ่ะยาแรกทิ้งไปกินไม่หมดโดส ทีนี้ก็ไปวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏที่เราเคยอยู่มาในโลกในสงสารที่เราเคยอยู่ในลาภละกาละโลโมราคะโทสะโมหะ อ่ะเราลึกขึ้นได้กลับมาอีกแล้ว ก็มาเริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ทีนี้เวลาปฏิบัติธรรมได้ต้องเปลี่ยนยาแล้ว ใช้แบบเดิมไม่ได้ วิธีเดิมไม่ได้ ทีนี้จากเดิมเคยนั่งสมาธิ5นาทีจิตรวมทีนี้5นาทีจิตรวมไหม เริ่มไม่รวมแล้ว ก็ต้องขยับเป็นยาแรงขึ้นทำ15นาทีบางที15นาทียังไม่รวมด้วยซ้ำ จากเดิมเคยนั่งสมาธิอย่างเดียวต้องเพิ่มเดินจงกรมเข้าไปด้วย จะได้สมาธิเดินจงกรมอยู่แล้วต้องเพิ่มการฟังธรรมเข้าไปด้วย จากเดิมเคยฟังธรรมกี่นาทีกี่นาทีต้องฟังธรรมเพิ่มขึ้นกี่นาทีกี่นาที มันต้องขยับยาขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเริ่มเอาไม่อยู่เลยทีเนี้ย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ภาวนาถ้าเราทิ้งมันอะ เวลาเราเอากลับมามันไม่ง่ายแล้วมันยากต้องอาศัยการใช้แรงกระตุ้นให้เยอะขึ้น ต้องฟังธรรมเยอะขึ้นต้องภาวนามากขึ้นต้องเห็นความละอายชั่วกลัวบาปมากขึ้น มันต้องให้เวลาและให้ความสำคัญกับการภาวนากับการฟังธรรมให้เยอะขึ้น ไม่งั้นมันจะดึงเอาไอ้อนุสัยที่มันเคยชินและไอ้ที่มันเคยชินเนี่ยนะ เวลาขณะที่เราแบบช่วงระยะเวลานิดเดียวที่เราเคยชินเพลิดเพลินไปกับมันอะสั้นๆเองนะไม่ได้ยาวเลยแล้วเราลึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเริ่มเพลิดเพลินแล้ว กระตุกกลับมาอีกทีนึงก็กลับไปยากมากเลย ยาก เพราะฉะนั้นวิธีการที่อาจารย์พยายามเตือนเสมอว่าอย่าทิ้งนะ ต้องรักษาการภาวนาไว้อย่าย่อหย่อนมาต้องรักษาการภาวนาไว้แม้วันหนึ่งคืนหนึ่งจะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนก็ตามต้องรักษาการภาวนาไว้อย่าทิ้ง ประคองไว้อะประคองจิตไว้สำรวมไว้ระวังไว้อย่าทิ้งอย่าเดินอย่าออกจากมันไม่ว่าจะดึกดื่นขนาดไหนก็ตาม ยอมนอนดึกกว่าเดิมเพื่อที่จะให้ตัวเองมีรักษาการภาวนาไหมหรือยอมสละบางส่วนออก ช่วงแรกอาจจะไม่ต้องสละอะไรเพราะมันเต็มใจทำ แต่ตอนหลังกลับมาต้องสละแล้วว่าอยู่กับที่ไม่ได้แล้วต้องสละบ้างแล้วเอาออก สละอะไรเวลาต้องสละบ้าง ไม่สละเลยก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยเพราะนั้นมันเริ่มอะไรมันเริ่มขี้เกียจพอเวลามันเริ่มขี้เกียจความขี้เกียจมันก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยมันก็ถอยลงถอยลงความถดถอยเกิดขึ้นเพราะนั้นวิธีตอนนี้เราต้องสละแล้ว ต้องสละอะไรบางอย่างออกเพื่อให้ได้กุศลกลับมา นั่นหมายความว่าเราต้องสละความสบายบางส่วนออก เพราะบางทีมันสบายเกินไปไงเราก็ต้องกลับไปดูว่าอะไรที่ทำให้เราสบายเกินไป ก็ต้องสละ อย่างอาจจะคุยกับคุณน้องวันนั้นอ่ะให้สละไปนอนวัดป่านาคำน้อยอ่ะ คุณเจก็บอกว่าอาจารย์ไม่ได้มันต้องมีคนสอนมันไม่ต้องสอนหรอกไปเลย ลองไปไม่ต้องหาคนสอนอ่ะบางทีมันต้องเรียนรู้เองบ้าง ครูบาอาจารย์สอนทุกวันอยู่แล้วเช้าไปนั่งฟังเทศน์ตกเย็นกลับมาภาวนา ถูรู้ถูกกลางไป มีอะไรบ้างอะไรบ้าง ผีสางนางไม้มาหลอกบ้างอะไรบ้างเพราะเขาไม่กลัวตุ๊กแกอาจจะบอกว่าตุ๊กแกบ้างอ๋อไม่กลัวไม่ผีผีเริ่มกลัวแล้ว เราก็ต้องไปอยู่กันอย่างเงี้ยต้องสละบ้างต้องสละตัวเองไปสักวันหนึ่งคืนหนึ่งต้องสละไปสักครั้งหนึ่งแล้วไปดูจิตใจตัวเองว่าในขณะนั้นจิตใจตัวเองมันเป็นยังไงเริ่มเห็นแล้วว่าเออว่ะเข้าใจแล้วจิตมันตื่นรู้ตลอดเวลาในขณะที่เรากำลังสละตัวเองเนี่ยอาจารย์อยากรอดูไอ้ฝนมันจะกลับมาวันไหนเดี๋ยวจะให้มันเล่าให้ฟังว่าเห็นอะไรบ้าง ไม่ใช่เห็นผีนะความหมายคือมันเห็นใจตัวเองยังไงบ้างเมื่อไปภาวนาอยู่ตรงนั้น มันเริ่มรู้สึกมีความแล้วเดี๋ยวว่าวันหนึ่งถ้ามันสมมติมันกลับมา แล้วมันเริ่มกลับมาใช้ชีวิตในโลกเนี้ย แล้วมันเริ่ม ปลดเขาเรียกว่ามันเริ่มถอยลงอ่ะเริ่มมาอยู่กับโลกสงสารมากขึ้นเพราะมันตื่นตาตื่นใจกลับมาไม่ได้เจออะไรนานอู้หิวไม่ได้กินสิ่งนี้มาขอกินหน่อยเถอะ แล้วเราดูมาสักครั้งหนึ่งว่าเวลามันถอยลงมันถอยลงเป็นยังไง เนี่ยมันต้องเห็นตัวเองแบบเนี้ย ทำไมอาจารย์ยังต้องกินข้าวในกะละมังไม่ยอมเลิกกินข้าวในกะละมังทั้งที่คนก็ด่าอาจารย์ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วว่าจะถอยกลับไปกินข้าวบนโต๊ะแล้วกินอาหารอะไรอร่อยแค่ไหนก็ได้แต่ทำไมเวลาจะอยู่บ้านอยู่คนเดียวอาจารย์ก็ยังกินข้าวในกะละมังอยู่ต่อหน้าคนอื่นอาจารย์ก็ยังตักข้าวรวมในกะละมัง ทำไมเพราะมันเป็นข้อวัดที่ต้องรักษา ถ้าไม่รักษาไว้สูญเสียข้อวัดนี้หมดอีกหน่อยเราจะสบายทุกอย่างเลยมันจะกอบโกยเอาความสบายทุกอย่างเข้ามาทำไมอาจารย์ยังนอนพื้นไม่ยอมนอนเตียงเพราะว่าไม่งั้นอาจารย์จะสบายเกินไป ทำไมอาจารย์ยังต้องพยายามทำอะไรหลายอย่างที่เฮ้ยรู้สึกอันนี้ไม่ได้แล้วต้องตัดออก มันมากเกินไปต้องปฏิเสธทำไมอาจารย์ยังต้องปฏิเสธบางอย่างอยู่เพราะว่าอะไรไม่งั้นมันจะตอบสนองต่อกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนของตัวเองมากเกินไปเฮ้ยอันนี้เริ่มสบายเกินไปแล้วไม่ได้อันนี้เริ่มตอบสนองต่อความต้องการตัวเองมากเกินไปแล้วไม่ได้ต้องเอาออก เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเราสบายเกินไปกิเลสจะครอบงำลองกลับไปถามตัวเองซิช่วงที่ทำงานสบายเกินไปไหม จริงๆคำว่าสบายเกินไปหมายความว่า มันเหนื่อยจากกิจการงานเราควรนอนให้มากควรพักผ่อนให้เยอะเราเริ่มหาข้ออ้างแบบนี้ไหม เรารู้สึกว่าอยากพักเฮ้ยเราทำงานมาเหนื่อยเราต้องได้กินของอร่อยดีมันจะได้แบบตอบสนองต่อการทำงานมาหนักๆอ่ะเราต้องนอนเยอะๆสิเพราะว่าเราทำงานมาเหนื่อยมากอยากพักอ่ะมันจะเริ่มตอบสนองกับสิ่งเหล่านี้เพราะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยล้ามาก เราต้องกลับไปถามว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไปตอบสนองเรามากขึ้นไหม
สิทธิ์ดูตัวเองตลอดค่ะอาจารย์ที่สิทธิ์ทำงานเริ่มทำงานแล้วทำงานได้เดือนหนึ่ง2 เดือนกลับบ้านหาลูกแล้วสิทธิ์แบบบ้านไม่เคยทำงานเงินเดือนเลยค่ะชีวิตนี้แล้วรู้สึกว่าสบายแล้วก็วันหยุดอ่ะขี้เกียจมาก ขี้เกียจเอ้ยนี่เหรอคนทำงานเงินเดือนทำไมเขาถึงขี้เกียจ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจจะดูใจตัวเองตลอดเลย สมัยก่อนเนี่ยทำงานนี่ไม่มีวันหยุดแต่ก็มีความสุขสนุกสนานแล้วก็มีเวลาทำอะไรเยอะแยะมากมายคือทำของตัวเองนะคะ แต่เวลาไปทำเงินเดือนแล้วเฮ้ยถึงเวลาใกล้จะหยุดจะ6 โมงเนี่ยดูนาฬิกาแล้วไม่น่าคนเงินเดือนทำไมดูนาฬิกาก่อนจะถึง6 โมง สิทธิ์ก็ไปรู้ว่าอ๋อ เขามีความคาดหวังว่าจะหยุด6 โมงแล้วเขาก็ต้องดูนาฬิกาเขาก็อะไรหลายอย่างศิษย์มาดูตัวเองอ๋อแล้วก็ดูมาเรื่อยๆดูเจ้านายบ้างดู ลูกน้องบ้างดูตัวเองบ้าง มันเพลิดเพลินไปกับอันนั้นแล้วศิษย์ก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว เอามาเคลียร์คนนี้แล้วก็ไปเคลียร์คนโน้นเคลียร์โอ๊ยวุ่นวายเพราะว่าเราตัดสินใจตัวเองไม่ได้แล้วก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่องค่ะอาจารย์เหมือนศิษย์สมัยก่อนนะ ทำงาน ที่ยังไม่ได้เคยปฏิบัติธรรมจะเป็นคนพูด ศิษย์ทำงานกับฝรั่งมันจะพูดกลับหน้ากลับหลังคนก็ชอบบ้าศิษย์เป็นคนบ้าที่พูด กลับหลังเพราะว่าศิษย์พูดตามฝรั่งค่ะแต่สมัยก่อนที่ทำที่ภูเก็ต ภาษาไทยก็กลับหน้ากลับหลังเวลาคนฟังก็จะไม่รู้เรื่องศิษย์ก็เริ่มเหมือน ทำงานมาอยู่ในทางนี้มากเกินไปแล้วก็เนี่ยเหมือนศิษย์เล่าให้อาจารย์ฟังศิษย์ได้ยิน การทำงาน ดู ถ้าเปิดของตัวเองอ่ะดูคนงานบ้างดูลูกค้าบ้างมันก็มีเวลาปฏิบัติธรรมเหมือนปฏิบัติธรรมครั้งแรกก็จะมีความสุขเหมือนที่อาจารย์เล่าอะค่ะแล้วก็เบาบางมีความสุขเหมือน รู้แหละว่ามันมีความสุขเบาบางในจิตตัวเองถึงจะเคลียร์ปัญหาก็ มีความรู้สึกเบาบางในใจ แล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยพอมาทำงาน6 เดือนเนี่ยค่ะอาจารย์รู้สึกหนักมากเริ่มที่แรกก็ดีเดือน2 เดือนดี3 เดือน4 เดือน5 เดือนตายแล้วตายแล้วไม่ไหวเหมือนแบกทั้งโลกอะค่ะอาจารย์แบกโลกทั้งโลกไว้เลยเพราะว่าสิทำงาน ตามไหนก็ช่างจะไม่เคยทำงานเป็นเดือนแล้วการนินทาสิทธิ์จะออกมาจากคนนินทาคนอะไรกันนะจะมาอยู่จนโอ้ตายแล้วตอนนี้ก็ปวดหัวเลยค่ะอาจารย์ปวดหัวเพิ่งตัดสินใจออกเมื่อวาน <laughs> ออกเมื่อวานแล้วก็วันนี้ว่าจะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยว่าอยู่ไม่ไหวแล้วไปหาอาจารย์ดีกว่าเริ่ม ใหม่เหมือนอาจารย์พูดเลยค่ะเหมือนต้นยาหอมที่โดนครอบเอาไว้ ที่อาจารย์ เล่าให้ฟังหรือว่าอะไรจินตนาการตามใช่ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์เหมือนอาจารย์รู้ข้างในของศิษย์เลยว่า มันเป็นแบบนี้จริงๆตอนนี้
อืม
เพราะว่ายัง นะว่าใครไม่เห็นน่ะจะไม่รู้ว่ามันลำบาก แต่สิเงินเดือนเยอะก็ลำบากก็ไม่ไหวค่ะอาจารย์ แก่ขนาดนี้เขาให้เดือน50,000ก็มันก็เยอะพอสมควรแต่ว่า แบกไม่ไหว กลับมาทำตัวเองดีกว่าได้เท่าไหร่ก็ยังได้ปฏิบัติธรรมบ้างได้ทำบุญบ้างอันนั้นเคร่งเครียดมาก เหนื่อยแล้วเหมือนหวงเงินแต่ไม่เคยเหลือ
อืม
หวงไม่เหลือ ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวสิจะไป
อืม
ปฏิบัติใหม่
อืม
ว่าเริ่มใหม่ต้องใช้แรงเหมือนที่อาจารย์พูด
อืม
ขอบพระคุณอย่างมาก
สาธุ